สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคนทุกคนอะจำวิดีโอของชิคกี้พายคราวที่แล้วได้ไหมอะว่าคุณยายคนนั้นอะไม่รู้ว่าเขาอะมาที่บ้านชิคกี้พายทำไมแล้วแบบก่อนหน้านั้นอะมันหนีไปหมดเลยอะแล้วชิคกี้พายก็ไม่รู้ว่ามันจะตามชิคกี้พายแบบทุกที่ทุกทางหรือเปล่าผมสวยฮะ วันนี้เราทำอะไรอะ
เราพาไทดัสมาผ่อนคลายช่วงปิดเทอมไง
ใช่ทุกคนตอนนี้ไทดัสอะปิดเทอมแล้วแล้ววันนี้เราอะก็พามาเล่นแบบสบายสบายตั้งแต่ไทดัสเกิดมาฉันว่านะมันขี่สกูตเตอร์ไม่เป็นอะฉันก็เลยเอามานี่ทุกคนแต่ถ้าใครอะที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอของชิคกี้พายคราวที่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนี่วิดีโอนี้และวิดีโอนี้และอย่าลืมนะทุกคนกดติดตามชิคกี้พายด้วยแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ไทดัสอะโตแล้วนี่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าไทดัสอะมีน้องก็เข้าไปดูใน TikTok หรือว่า เอ่อยูทูบของชิคกี้พายได้โอเคงานอ่ะวันนี้ทุกคนชิคกี้พายต้องขอขอบคุณทุกทุกคนนะที่แบบให้กำลังใจกันตลอดเวลาโอเคงานอ่ะไปไปดูไทดัสกันเลยดีกว่า
ใน ใช่ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
ตึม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 อ่ะเด็กๆมาเลย
มาแล้วแล้ว
one two three
แล้ว go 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 go
go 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 ว้าว
เก่งมาก
กูตึมตึมตึมไป
เอาอีกไหม
go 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 ไฟฟ้าสถิตอ่ะโอ้เหรอใช่เหมือนไฟช็อตฉันเลยอ่ะแต่มันไม่มาทางนี้โอเคเรามาแล้วจุ๊บตรงนี้นะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยผมสวยก้อยผมสวยมันร้อนมากเลยใช่ไหม
เอ้าเหรอ
โอ้ยมันไม่ลงมันไม่ลง
มันร้อนไหม อุ้ยไฟฟ้าสถิตอ่ะ
เดี๋ยวกันนะแล้วมันไม่ไหลอ่ะ
นี่ทุกคนแล้วอีกไม่นานอ่ะก็ใกล้จะถึงวันเกิดไทดัสแล้วนะคะนี่ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ให้ไทดัสด้วยนะคะแล้วตอนนี้ไทดัสอ่ะเริ่มจะเข้าโรงเรียนแล้วเราไม่รู้ว่าจะเอาจะเลือกโรงเรียนไหนให้ไทดัสอ่ะก็ไปก่อนนานาชาติ
ได้
เอ้า อุ้ยไอ
มีคนโพสท่ารอด้วย
เดี๋ยวก่อน นี่แก่แล้วเหรอ
ไม่
นี่ ว้าวไทดัส มาเบนขึ้นไหม นั่งเลย เย้เย้ โอ้โห เบนขึ้นมาเลย ฮะ อ้าว เบนทำไมของเรามันต่างจังเลยอ่ะ โห มาขึ้นมา
เบน บอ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 เดี๋ยวก่อนมันจะพังไหมเนี่ย ดีไหม ธนัทชอบไหม
ชอบ คุณนายนั่งไม่ได้นะเดี๋ยวธนัทจะลอยขึ้นบนฟ้า ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเคฉันขี่ฉันสอนโอเค โอ้โห มันไปไม่ได้นะชิคกี้พาย
โอ้ยแล้วร้อนอย่างเงี้ยเราควรจะสั่งน้ำไว้ให้เด็กๆกับชิคกี้พายแล้วทุกคนใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว มันมีเสียงแจ้งเตือนดังถี่มากเลยอะเหมือนเป็น เสียงเตือนจากกล้องวงจรปิดบ้านชิคกี้พายนี่เฮ้ยหรือมีอะไรเกิดขึ้นรีบบอกชิคกี้พายเถอะชิคกี้พาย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 เดี๋ยวก่อนชิคกี้พายเนี่ยผมสวยอะเห็นแจ้งเตือนจากโทรศัพท์อะเหมือนกล้องวงจรปิดบ้านเธอมันดังถี่มากเลยอะดูดิมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนอะ
เดี๋ยวก่อนฉันขอ log in ก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วคุณยายอีกแล้วนี่
ใช่แล้วเขาเดินเขาไปไหนอะไปไหนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วว่ะผมสวยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
งั้นเรารีบกลับบ้านกันเรารีบกลับบ้าน
ไม่บอกผมคุณยายนี่เบนเอารถไปเอารถไปทุกคนตอนนี้ที่พายอาจจะต้องรีบกลับบ้านเลยนะทุกคนอย่าลืมไปกับที่พายนะเร็ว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 คุณนายเร็วเร็ว เร็วสิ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  เร็วสิผมสวยผมสวยสตาร์ทรถ นี่เป็นไปได้ไงอ่ะว่ามันอ่ะเข้ามาในบ้านเราอ่ะเบน
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้นะสิ
เพราะเราจำได้ว่าเราอะล็อกประตูทุกอย่างหมดแล้วนี่
ใช่ใช่เฮ้ยตอนแรกอ่ะฉันนึกว่าฉันจะเก็บมะม่วงซะหน่อยแต่ว่าผมสวยเธอขับรถได้แค่นี้เหรอแล้วสิอ้าว
อ๋อ ปกติอะค่ะหกสิบก็บอกว่าเร็วแล้ว
เร็ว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  ทุกคน ทุกคนอ่ะอย่าลืมให้กำลังใจชี้พายนะเดี๋ยวเราอ่ะจะได้กลับไปแล้วก็ถามเขาว่าเขาอ่ะมาทำอะไรที่บ้านชี้พาย
อะไร
เร็ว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 ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า คุณยายคุณยาย นี่เธอฉันว่านะเราอะเอาไทยดับไปเก็บก่อนเดี๋ยวฉันอะจะเอาไทยดับไปเก็บนี่แยกย้ายกันไปดูว่าเขาอะอยู่ที่ไหนโอเคหรือเปล่าโอเค
โอเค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  โอ้ยอยู่ข้างบ้าน เฮ้ยแต่ว่าตรงสระน้ำอ่ะมันก็ดูแบบปกติดีอะทุกคนเฮ้ย เมื่อกี้ผมสวยเหมือนเห็นเป็นคนแก่ ทุกคน แต่มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะดิ มีแต่แมว เราจะอย่าเสียงดัง เพี้ย เอ้าไม่เห็นมีใครเลยทุกคนดูดิ หรือว่าผมสวยอะตาฝาดไปเองเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้ผมสวยอะเหมือนจะเห็นแบบคนแก่นั่นจริงๆนะทุกคนเห็นแบบผมสวยไหมอะทิ้งคอมเมนต์บอกผมสวยหน่อยนะเราจะได้แบบ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่เนี่ยเราจะได้รู้ทันงั้นไปหาชี้พายดีกว่า
นี่ไทยรัฐไปขึ้นข้างบน มามันมีอุ้ม ฮัลโหล มีใครไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่ คุณยาย คุณยาย หรือว่ามันจะอยู่ข้างบนอะ ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้ไหมอะคุณยาย
มีใครอยู่ไหม
เบนเอาอย่างนี้แล้วกันเบนอะขึ้นไปอยู่กับไทรัสข้างบนก่อนเดี๋ยวชีพายอะจะไปหาก่อนโอเค You go upstairs with Ben โอเค Lock the door ด้วย
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม คุณยาย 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 ห้องนี้ไม่เห็นมีเลยอ่ะ คุณยาย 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 ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ คุณยาย เฮ้ย
ทำไมชี้พายหาคุณเนี่ยเอ้าเบนลงมาที่นี่ทำไมอะ
ไทรัฐไม่อยากอยู่ข้างบน
เอ้าเอ้าเอ้าผมสวยคุณนายเธอเจอไหมอะ
ชิคกี้พายเมื่อกี้ผมสวยอะเหมือนเห็นคนแก่แวบๆอะแต่พอผมสวยหันไปดูอะมันก็ไม่มีใครอะหรือว่าผมสวยอะตาฝาดเหรอ
เดี๋ยวนะของฉันก็ไม่เห็นนะชี้พายฉันก็ไปดูสองห้องไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ฉันอะก็ไล่ตามหาแต่ไม่เจอเลยอะนี่แล้วลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่นานหรือยัง
เพิ่งลงมาได้สักพักแล้ว
เอ้าโอเค ใครอยากได้เสื้อชี้พายอ่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้นะ งั้นอ่ะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวชี้พายอ่ะจะขึ้นไปดูข้างบนนี่พวกเธออ่ะดูลูกฉันดีๆ
โอเคโอเค
กลัวจนปากซีดหมดแล้วว่าทุกคนตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณยาย นี่ คุณยาย คุณยายอยู่ในบ้านหนูไหมอะ ใครนอนอยู่ในห้องชี้พายอะโอเค ทุกคน ดูนั่นดูนั่นนะ เข้ามานอนในนี้ได้ไงอะและนอนกรนด้วยอะ ทุกคนดูสิ เป็นไปได้ไงอะทำไมเขาถึงมานอนในห้องชิคกี้พายแบบนี้ คุณนายคุณนายผมสวยคุณนายผมสวยขึ้นมา เร็ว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 
อะไรเหรอ Chickypie
ฉันน่ะเจอคุณยายแล้ว
อะไรอะไร
เธอฉันน่ะเจอคุณยายแล้วมันนอนอยู่ในห้องเธอมาดูสิเร็ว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  นี่ไงมันนอนนิ่งอยู่แบบนั้นน่ะคนสวยตั้งนานแล้วนะ
แล้วเธอลองปลุกเขายัง
ยังเธอลองไปปลุกสิฉันไม่กล้าอะ
ไปสิไหน
ฉันเหรอ
เออ
เออคุณยาย
คุณยาย
แต่ทำไมเขานอนนิ่งแบบนี้เธอหรือว่าเขาจะเขาจะเสียชีวิตแล้วอะแต่เขายังโกรธอยู่อะ
ไม่ คุณยาย
คุณยาย
ไฟไหม้ ไฟไหม้
คุณยาย
คุณยาย
ตื่นเธอนั้นอยู่มาสิเธอนั้นมาดูดิอยู่อยู่มาเรียกคุณยายตื่นก่อนคุณยายเดี๋ยวฉันจะไปเอาโทมัสเทสก่อน
มาดิ คุณนายคุณนายเดี๋ยวคุณนายอะไปเอาหม้อไหตะไหลปากมาสิ
ฮะหม้อหายไปไหนป้าเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตื่นอ่ะ
ทำไมเขาไม่ตื่นเลยอะอันเนี้ยไทยรัฐได้ยินไทยรัฐยังตื่นเลยนะ
ใช่โอเคมาแล้วเธอ สองยังแปด
จ้ายังบอย
เฮ้ยมันไม่ตื่นอ่ะทำไงดีอ่ะโอเคเอาใหม่เอาใหม่
ไทยรัฐอยู่ยืนตรงนี้ได้ไหม โอเคโอเค คุณยายคนนี้เขาน่ากลัวจนแบบไทยรัฐอะไม่กล้าลงไปเดินเลยทุกคนดูดิ ดูดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เคาะเลยเคาะเลยเคาะข้างหูเลย
คุณยายไม่เป็นไรงั้นนะฉันจะทำแบบนี้ด้วย
โอ๊ยพายุพายุเข้าพายุเข้า
โอ้โห โอ้ โหพายุมาแล้ว
พายุขนาดนี้ไม่ตื่นอีกเหรอ
พายุพายุ ฮาริเคนฮาริเคน คุณยายตื่นได้แล้ว
ส่งยัง
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง
โอ้ยแล้วไฟไหม้เนี่ย ไม่เหลือแล้วนะ
ใช่พวกเธอทำยังไงก็ได้เรียกเขาไปก่อนนี่ทุกคนเราจะทำยังไงดีอะทำไมจู่ๆเขามานอนแบบนี้นี่จะว่าเขาไม่หายใจมันก็ไม่ใช่มันยังกรนอยู่เลยอะทุกคนเราจะทำยังไงดีอะช่วยชิคกี้พายด้วยนะคะทุกคนคิดยังไงอะที่คอมเมนต์ได้เลยโอ้ my god